ร้านหมูกระทะเราอยู่ข้างหน้า ลาดพร้าวเจ็ดสิบแปด ถึงแล้ว นู่น ข้างบน โอ้ นี่ไงตอนที่เราผ่านมาหน้าร้านเนี่ยก็จะเห็นป้ายแบบเนี้ยแต่เราก็เห็นไม่ไม่มีคนเลย นี่นี่เมนูเมนู เลยขึ้นมาหอบอีกแล้ว แสงสวยอะดูดิ มา น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็อร่อย หมูกรอบก็จะมารีวิว
ค่ะ จุ่มแกงน้ำปลา จุ่ม
รถไฟฟ้ามหานคร อืม วันนี้เราจะไปกินหมูกระทะกัน ตรงที่ปากซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบแปด
ใช่ หมูกระทะชั้นสูง
อืมพอดีว่าวันก่อนเนี่ยขับรถผ่านแล้วก็เห็นป้ายบอกว่าหมูกระทะชั้นสูง วันนี้เราก็เลยจะไปกินกัน คือมันไปรถไฟฟ้าได้นะแต่ว่าเราจะแว้นไปถ้าไปรถไฟฟ้าเนี่ยก็ลงสถานีลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็ออกทางออกสี่ ร้านมันอยู่ปากซอยเจ็ดสิบแปดเลย เจ็ดสิบแปดใช่ไหมใช่
ใช่
ไป
โกโก
ไปดีกว่า
้
ไป นี่เราไปยูเทิร์นตรง แยกแฮปปี้แลนด์เดอะมอลล์บางกะปิ แล้วเราก็จะไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นสถานี บางกะปิ เออ ปักกล้องหล่น ถ้าอากาศเย็นน่ะ มันจะแบบว่ารู้สึกดีมากเลย แต่ตอนนี้ร้อนแล้วอ่ะเพราะว่ามันเป็นเดือนมกราแล้ว เกี่ยวปะ โอ้ยเพิ่งถึงลาดพร้าวร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งเอง เราต้องเลย เลียบด่วนก่อน นี่บิ๊กซีลาดพร้าว นี่ นี่สถานีลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดแต่ถ้าเราไปหมูกระทะเนี่ย ก็อย่างที่บอกไงก็ลงอันนี้แหละสถานีลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดแต่ว่าออกที่ประตูสี่ อันนี้จะเป็นลาดพร้าวแปดสิบสองแล้ว นี่ประตูสี่ก็จะมาออกตรงนี้เนี่ย ตรงนี้แหละ
อ๋อ
มันก็จะมาลงตรงปากซอยลาดพร้าว ลาดพร้าวอะไรวะตรงนี้
เจ็ดสี่ น่าจะเจ็ดสี่
เจ็ดสี่เหรอ เจ็ดสี่ยี่แปด ไม่ใช่มันจะออกประตูสี่เนี่ยก็คือหมู่บ้านนี้เลยแกรนด์วิลเลจ ลาดพร้าว แปดสิบทับสาม
อ่า
อืมแปดสิบทับสามนี่ไง นี่แปดสิบทับสาม แล้วก็เดิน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 ประมาณกี่เมตรอ่ะก็ไกลอยู่ ก็ไกลอยู่นะ
ออกกำลังกายไงก่อนไปกิน
เพราะบางทีตอนเดินกลับอ่ะอาจจะย่อยอ่ะ ใช่พอเสร็จก็มาลาดพร้าวแปดสิบทับสองอีกเลย เราไปข้างหน้า ข้างหน้าก็จะเป็นทางลัด ที่ไปออกรัชดาได้
อ่า
นี่ลาดพร้าวแปดสิบ ร้านหมูกระทะเราอยู่ข้างหน้า ลาดพร้าวเจ็ดสิบแปด ถึงแล้ว นู่น ข้างบน โอ้ โอ้ อย่าต้นไม้บัง โอ้ย
Sorry
หมวกกันน็อกชนกัน
อุบัติเหตุเนาะ
ถ้าขับรถมา มันจะไม่มีที่จอดเลย ถ้ารถยนต์นะ แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็อาจจะแปะๆเอาตรงนี้ได้ เห็นไหมว่ามันไม่มีที่จอดเลย เนี่ย ไป เดิน
แล้วมันไม่ถอดหมวกกันน็อกอ่ะ
นี่ไงตอนที่เราผ่านมาหน้าร้านเนี่ย ก็จะเห็นป้ายแบบเนี้ย แต่เราก็เห็นไม่ไม่มีคนเลย นี่นี่เมนูเมนู อ๋อห้องน้ำ
แป๊บนึงนะอันนี้เก็บกล้อง
อุ๊ย เลยขึ้นมาหอบอีกแล้ว เฮ้ยแสงสวยอะดูดิ ปะ สวย ไม่มีคนเลยวันนี้
เหนื่อย
ก็นี่เป็นครั้งที่สองที่เราอะมากินที่ร้านนี้ ซึ่งตอนนี้แสงมันกำลังสวยมาก เขาก็ขายเป็นชุด ชุดเท่าไหร่
มีชุด ชุดเล็กสามร้อยชุดใหญ่ห้าร้อย ชุดเล็กสามชุดใหญ่ห้า
เหรอ
ใช่
จะสั่งเพิ่มก็ได้
ใช่ ขอบคุณครับ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็อร่อย
เอาผักใส่เส
หืม
ทำอะไรอยู่
เอ๊ะชอบ แบบมันก็ไม่อร่อยอ่ะ ชอบ อร่อยสุดๆเราสั่งชุดใหญ่ใช่ไหม
ใช่ เบคอนแบบว่าคือ
เกาะก็ตัวมารินด้วย
ค่ะ จุ้งแช่น้ำปลา จิ้มเน้นๆ
ลอย
อร่อย จุก
รถไฟฟ้ามหานคร อืม เผ็ด ปากจืดเลย อ่า อร่อย วิว วิว เหมือนอยู่ญี่ปุ่นไม่ก็เกาหลีเลย ไม่มีใครเห็นค่ะ
แก๊สหมด
กินจนแก๊สหมดเลย
ได้ไหมอ่ะ
อิ่ม กินไม่หมดด้วย
ไม่หมดละ
โอ้เกลี้ยงเลย นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
กุ้งแช่น้ำปลาอ๋อเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวน้องเขาเคลียร์
ลดความอ้วนอยู่
หรอ
อ่า ลดความอ้วนแบบใด
เกือบตกบันได คราวนี้เราก็เลยรู้แล้วแหละว่าทำไมเขาถึงเรียกหมูกระทะชั้นสูง ตอนแรกเราคิดว่าแบบว่าชนชั้นสูงอะไรแบบเนี้ยเออแต่พอได้มาอ๋อมันอยู่ที่สูงนี่เอง
ถ้าเจอหอมหมูกระทะหอมก็คือสลัดผัก
ก็เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าไปลง YouTube เหรอ ก็เลยขอแอด บอกเป็นคนแรกเลย แต่เออจริงก็ไม่รู้ว่าจะตัด จะตัดหรือเปล่าอะสิ ไปนานๆไปก็ขี้เกียจอยู่นะ เมื่อกี้เราก็หมดไปหกร้อย
เจ็ดสิบบาท
หกร้อยเจ็ดสิบบาท อันนี้ก็โอนได้ เดี๋ยว ถ้าใครผ่านมาแถวลาดพร้าวอ่ะ ก็ลองก็มาลองได้หรือไม่ก็โทรมาก่อนเนี่ย ไม่ก็เฟซบุ๊กเขาเนี่ยหมูกระทะชั้นสูง นั่นแหละเขาปิดกี่โมงเปิดกี่โมง
ปิดห้าทุ่มรู้แค่นี้แหละ
อ๋อปิดห้าทุ่มปิดห้าทุ่ม ยังไงไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย